โลกเกษตรทั่วประเทศยิ่งใหญ่มั่นคงเกษตรทั่วไทยร่วมใจเสริมส่งโลกชื่นชมเกษตรของไทยประเทศไทย
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะอาจารย์สุริยาได้ก็ฟังท่านกำนันพูดเนี่ย คือท่านเป็นนักปกครอง ก็คือผู้นำท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ ทำนาต้อง200 ไร่
ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าท่านก็ยืนดูเหมือนที่เรายืนดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
ท่านจ้างแต่ท่านสังเกตไง ท่านบอกว่าแปลงนี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็ได้ประมาณ40-60 ถังเอง ก็ถือว่าผลผลิตต่ำกว่าอัตราเฉลี่ยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าท่านจ้างหมดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าท่านสังเกตก็คือว่ามีแปลงที่ไม่ใส่ ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วก็คือว่าในเรื่องของ การเจริญเติบโต นะครับและก็เรื่องของเมล็ดนะฮะซึ่งกำลังตัวนี้นะมันกำลังอยู่ในระยะ อีกสักเดือนหนึ่งมันเก็บเกี่ยวเนี่ย แปลงนี้เห็นท่านบอกว่าปลูกประมาณเดือนเมษายน
ใช่ครับวันที่24เมษายนครับ
24 สิงหาก็25 สิงหาก็1ก็4 เดือน นะก็ขอ41ใช่ครับประมาณนะ
ใช่ครับผม
ก็อายุประมาณ4 เดือน
คงไม่ถึงฮะจะเร็วกว่า
คงไม่ถึงใช่ไหมประเด็นท่านพูดดีมากคือว่าเมื่อดูแปลงนี้นะที่กับแปลงอื่นนะคือเรื่องความแข็งแรงนะครับแล้วก็อาการที่เคยเป็นนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคใบขาวใช่ไหม
ครับ
นะครับ
นอนหอนใบขาวครับ
นอนหอใบขาวนะมีจุดนะซึ่งตัวนี้ถ้าท่านผอ.อาทิตย์ไม่อธิบายก็คิดว่ามันเป็นการเกิดขึ้นมาไม่รู้ว่าใส่เพราะอะไรก็เพราะว่าต้นข้าวเนี่ยมันใช้ยูเรียมากไปไง
ใช่
ข้าวเจริญเติบโตดีใช่ไหมครับแต่มันอ่อนแอ นะก็เกิดอาการนี้ขึ้นมาจากหนอนที่เข้าไปดูดน้ำเลี้ยงใช่ไหมครับ
กัดแทะทำลาย
ไปกัดแทะทำลายแล้วก็เกิดใบขาวขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับคือใช้นะดูเขียวแข็งแรงแต่มันอ่อนแอ
ค่ะ
นะครับพอมาใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนนะ H4SiO4
ค่ะ
ปรากฏว่าอาการนั้นไม่มี
อืม
ท่านผอ.อธิบายว่าเนี่ยคือเมื่อได้รับปุ๋ยที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยที่มีส่วนในการสร้างความเจริญเติบโตแข็งให้แก่ต้นข้าว
ค่ะ
นะครับก็คือสร้างเซลล์นะแล้วก็มีรูขุมขนที่มันเกิดขึ้นมาจากไอ้กรดซิลิคอนเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ โรคที่ดังกล่าวที่เกิดจากหนอนเข้าไปกัดแทะ นะมันไม่สามารถถ้าทำลายได้อาการนี้ก็หายไป นะครับและก็ในเรื่องของสัตว์พูดอย่างอื่นด้วย นั้นตรงนี้เป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะมันไม่ใช่หมอผีมันไม่ใช่เรื่องสิ่งที่ว่าแปลกปลอมอะไรก็ตามนะ นั้นตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่านี่คือการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ถ้าท่านกำนันบอกว่าท่านใช้ปุ๋ยทั้งหมดนะฮะ19 ลูกใน10 ไร่เนี่ยอย่างที่บอกว่าลูกนึง20 กิโลกรัม
ใช่ค่ะ
นะเราใช้อย่างเดียวเลยเห็นไหมฮะมันแตกกอขนาดนี้และข้าวนี่มีความแข็งแรงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือท่านใช้นะตอนนี้ก็คือประมาณสัก38 กิโลกรัมเอง นะฮะและประเด็นต่อมาที่ผมพูดกับผอ.ท่านอาทิตย์พูดกับทางท่านเกษตรจังหวัดสุวิทย์เนี่ย สมัยก่อนเราจะได้ยินเขาว่า ข้าวเฝือใบอ่ะ คือมันใส่ปุ๋ยมันนะดูนะใบเยอะเลย นี่นะแต่ว่าเสร็จแล้วเฝือใบคือใบมากนะดูแล้วดีใจมากโอ้ใบเยอะเข้าออก
ไม่มีรวง
รวงนะแต่ว่าไม่มีรวงเพราะมันเฝือใบมีแต่ใบไง มันไม่มี รวงไม่มีเมล็ดนั้นการใช้ปัจจัยตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งต้องดูถ้าว่าหลังจากนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างและผมก็บอกว่ากรดซิลิคอนเนี่ยมันเป็นพวกแร่ธาตุซิลิก้านะครับและก็มีการที่เอามาย่อยสลายให้อยู่ในธาตุละเอียดพืชดูไปใช้ได้ปรับปรุงสภาพดินดินร่วนซุย
ค่ะ
นะครับและก็มีระบายอากาศได้ดีระบายน้ำได้ดี ดังนั้นรากพืชก็เดินได้สะดวก
ค่ะ
รากพืชก็สามารถดูดแร่ธาตุขึ้นมาใช้นำต้นสร้างความแข็งแกร่งนะครับให้แก่รากต้นและก็ใบ นะครับและก็ตรงนี้ที่ผมเรียนให้ทราบได้เลยว่าจะออกมาก็คือต้นข้าวอย่างที่คุณวิโรจน์อธิบายนะ น่าจะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คิดว่าเป็นการที่มองในภาพของทางด้านวิชาการนะและก็ข้อมูลจากท่านกำนันเองเนี่ยท่านเป็นเจ้าของนาท่านสังเกตดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับประเด็นต่อมาก็คือว่าทางท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยคิดว่า ข้างหน้าแปลงอย่างนี้น่าจะต้องมีการจัดนำมาดู นะนำเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายใช่ไหมท่านผอ.แล้วมาดูนี่เขาเรียกว่าเป็นการ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง
ถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเป็นอย่างในสิ่งที่เราเคยทำฟรีเดย์ไงแต่ของเราไม่ต้องทำขนาดนั้นมาที่ให้ความแตกต่าง ตรงนี้น่าทำ
เอามาเป็น
นะถ้าเกิดว่าทำเนี่ยเดี๋ย
จุดเรียนรู้ครับ
วทางพืชสวนจะส่งเงินมาให้
ตรงนี้ท่านกำนันเองมีแนวทางในการที่ในฐานะเป็นผู้นำชุมชนได้ชาวบ้านได้เรียกชาวบ้านมาดูหรือว่าแนะนำชาวบ้านยังไง
จริงๆเป็นผลพลอยได้ครับ ตรงจุดตรงผมเนี่ย ถ้าผม เหมือนเป็นเปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของชาวนา ถ้าพื้นที่ตรงนี้ถ้าผมเริ่มทำนา ชาวบ้านถึงจะเริ่มท
อืม
ผู้นำ
ำทั้งสองคลองครับทั้งตำบลผม จะมีวันนี้มีผู้ใหญ่มาด้วย ถ้าผมไม่เริ่มทำจะไม่มีใครกล้าทำถ้าผมทำอย่างไรในชาวบ้านผมจะช่วงเช้าๆเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้
ผู้นำชุมชนมีอิทธิพล
จะมารวมกันอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
คือตรงนี้ผมใช้ ครับ จะใช้ปุ๋ยอย่างไรใช้ยาอะไรเนี่ยส่วนมากจะมารวมกันอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นผลพลอยได้
ผู้นำมีการเปลี่ยนแปลง
คือผมอยากให้
ค่ะ
จุดเรียนรู้อย่างเรียนรู้
ชาวนาผมเกิดความเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้
แล้วท่านกำลังอาจจะพูดว่าถ้าผมไม่ทำน้ำไม่มา
อืม
ใช่ครับผม
ถ้าผมทำน้ำมา
ใช่ครับ
เพลงเข้าใจยัง
ใช่ครับ
นี่คือการเป็นผู้นำนะแล้วก็จะมีผู้ตาม
ค่ะ
แต่ผู้นำนั้นนำในที่ถูกทางนะผู้ตามนะก็ได้รับประโยชน์
ครับ
ผมว่านี่ท่านกำนันนะทำผมดีใจท่านกำนันนะนักปกครองมาทำเกษตรเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นปัญหาของชาวบ้าน
ครับ
เห็นปัญหาของเกษตรกรรู้เรื่องความทุกข์ยากของเขาอะจะพูดแทนเขาได้มากเพราะเจอบางทีนะมีโอกาสท่านกำนันก็เป็นสภาเกษตรกรจังหวัดด้วย
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันมา25 ปี
เห็นไหมฮะเนี่ย ผมว่าท่านผอ.นะฮะแล้วก็ทางท่านเกษตรจังหวัดแล้วก็คุณวิโรจน์เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะ คือเราทำในลักษณะที่ว่ามีผู้นำท้องถิ่นเข้ามาร่วมอ่ะและที่ผมประทับใจมากคือท่านไปเอาปุ๋ยที่ มอบให้คนละ20 กิโล
ครับ
ในบางคนอาจจะคิดว่าน้อยไปท่านก็ไปรวบรวมมา ผมมาลองใช้ดูก่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็ดูที่ว่าผลเป็นยังไง นี่ก็คือสิ่งที่ท่านเนี่ยความเปลี่ยนผู้นำคิดไม่เหมือนคนอื่นเขานะคิดในความแตกต่างแต่ในสุดผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ว่า ผมคิดว่าจริงๆแล้วนะก็ต้องขอบคุณบริษัทพุทธิคุปจำกัดนะที่ได้มีส่วนเข้ามาร่วมนะกับทางคุณวิโรจน์ท่านเกษตรจังหวัดนะฮะแล้วก็ท่านกำนันแล้วก็ทางท่านผอ.ก็มาเข้ามาช่วยเสริมในทางวิชาการคือถ้าไม่มีการประชุมไม่มีการ เข้ามา บอกกล่าวนะฮะวันนี้ก็ไม่เกิดนะครับผมเองก็ มีภารกิจเยอะเหมือนกันใช่ไหม แต่ต้องมาเพราะว่าอยากจะเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อมีการใช้ปัจจัยการผลิตที่เปลี่ยนแปลงจากปัจจัยที่เดิมเนี่ยนะครับมาใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนเนี่ยนะผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ
ท้ายที่สุดอยากจะให้กำนันฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านนอกเหนือจากเกษตรกรในจังหวัดลพบุรีแล้วก็พื้นที่ที่เป็นเพื่อนบ้านของกำนัน
เราได้มีโอกาสในวันนี้ผมก็ฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรที่ได้ชมรายการตรงนี้ ครับการลดต้นทุนถือว่าเป็นปัจจัยหลักของเกษตรกรของเรา ผมได้ทดลองแล้วครับแล้วก็มองว่ามัน น่าจะได้ผล
ค่ะในส่วนของทางเกษตรจังหวัดเองมี แนวทางในการที่จะขยายผลยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับผลที่เราจะนำไปขยายต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเรานะถือว่าแปลงของท่านกำนันเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแห่งปีนี้นะครับที่ ท่านดร.นันดารดมนำผลผลิต ของฟุกเทียนกรุ๊ปเข้ามาโดยเฉพาะ H4SiOC เนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่นะครับทำให้ผลผลิตเราเปลี่ยนแปลงนะครับลด
ครับ
เรื่องของโรคแมลงนะครับ
อืม
ก็ถือว่าแปลงนี้ เป็นจุดต้นแบบของอำเภอบ้านหมี่ของเราในปีนี้นะฮะเมื่อเราทราบผลผลิตแล้วเราจะนำข้อมูลจากการบันทึกข้อมูลของท่านกำนันเนี่ยไปขยายผลเนื่องจากว่าเรามีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรอยู่ในระดับตำบลมีการฝึกอบรมเกษตรกรอย่างกว้างขวางเราก็จะเอาผลงานตรงนี้เอาผลผลิตที่ท่านกำนันได้รับเนี่ยปริมาณที่แตกต่างจากที่ผ่านๆมาเนี่ยไปขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
อืม
ค่ะเชื่อว่างานวิจัยตรงนี้ก็คงจะมีการขยายเพิ่มออกไปแล้วบางทีมันอาจจะไปนอกเหนือจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ตัวอย่าง
ก็ตอนนั้นก็พอ อาทิตย์เองก็มีประเด็นนะฮะ
ครับ
ที่เราได้พูดถึงเรื่องพันธุ์ข้าวอ่ะ
ครับ
กข51ท่านต้องสรุปสักนิดได้ไหมครับเนี่ย
ขอสรุปกข 51 ครับ
จริงๆพันธุ์ข้าวกรมการข้าวเรายังไม่ได้รับรองนะครับเป็นอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นไปเป็นมายังไงเพราะนั้นเมื่อกรมการข้าวไม่ได้รับรองนี่ เราก็ไม่มีพันธุ์บริสุทธิ์ เราไม่ได้ทำพันธุ์คัดพันธุ์หลักเพราะเรายังไม่ได้รับรองเพราะนั้นการที่จะหาพันธุ์บริสุทธิ์หรือผ่านขั้นตอนกระบวนการงานวิจัยออกมานี่ยังไม่รู้เพราะนั้นอย่าไปใช้ครับตรงนี้เพราะว่ามัน ผลที่ออกมานะแค่อายุสั้นอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับคุณภาพต้องดีด้วยนะครับก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ครับ
ครับ นี่สำคัญนะครับนี่ดีมากนะเพลงนะ
ค่ะ
นี่ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรเลย
ค่ะ
ประเด็นที่ทางท่านผอ.อาทิตย์นะสมใจเข้า โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีได้พูดถึงเรื่องของพันธุ์ข้าวกข51นี่นะมันเป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวัง และก็คงจะมีฝ่ายวิชาการในการที่จะต้องให้ข้อมูลท่านเพิ่มเติม
ครับ
แต่ผมจะประเด็นตรงนี้นะฮะได้จากคุณวิโรจน์จากพวกเราจากท่านกำนันเนี่ยนะไปเรียนท่านเพื่อจะให้ท่านได้เอาไปพิจารณา
ครับ
ในการกำหนดนโยบายต่อไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะท้ายที่สุดคุณวิโรจน์อยากจะให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านสักนิดนึง
ผมก็อยากฝากให้ เกษตรกร ก็คือ